Okay, let's go.
สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถตระกูล Honda ที่น่าใช้งานมากนะคะ มีทั้งรุ่น 1.5 แล้วก็ 1.8 แล้วก็ 2.0 นะคะ ทั้ง 3 คันนี้ราคาพิเศษเลย เป็นรถปีใหม่ๆ น่าใช้งานด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ รถตระกูล Honda นี้บอกได้เลยว่ามีทั้งความเท่แล้วก็เป็นรถน่าใช้นะคะ เราจะมาดูรุ่นแรกกันนะคะ ว่าคันนี้น่าสนใจแค่ไหนเราไปดูกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่คันแรกนะคะ จะเป็น Honda Accord คันนี้นะคะเป็นรุ่น 2.0 EL นะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ รับประกันโครงสร้างเลยนะคะ คันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมๆ มี warranty ให้ด้วยนะคะ มาดูคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้ Accord 2.0 EL นะคะ รถปี 2018 ไมล์การใช้งานคันนี้แค่ 80,000 โครงสร้างเดิมๆให้มานะคะ โครงสร้างเดิมๆให้มาแบบนี้เลย ราคาสุดพิเศษมากนะคะ คันนี้แค่ 629,000 บาทเท่านั้น กับรถสภาพโครงสร้างเดิมๆเกรด A นี่คุ้มมากเลยนะคะ รถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ โครงสร้างฝากระโปรงเดิมๆ สันเหลี่ยมให้มาคมๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพของตัวรถคือดีมาก ท่านไหนสนใจรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากนะคะ คันนี้ราคา 629,000 บาทนะคะดูตัวยางตัวล้อนะคะ นี่เลยโครงสร้างเดิมๆ ได้เป็นขอบ 18 มานะคะ ตัวแม็กได้เป็นแม็กเดิมจาก Honda เลย ส่วนตัวยางนะคะ ได้เป็นยางมิชลินไพลอตด้วยนะคะ Pilot Sport คันนี้ขับดีขับสบายมากนะคะ ใครชอบนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะมีคิ้วกันสาด Accord แต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกเดิมๆนะคะ กระจกเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ ใครสนใจอยากมาชมรถตัวจริงได้นะคะคันนี้น่าสนใจนะคะ รถปี 2018 นะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ ให้ความพรีเมียมมามากเลยนะคะ ให้ความพรีเมียมมาเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีดำทั้งคันนะคะ เบาะเป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้าด้วย ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ คอนโซลด้านกลางกว้างขวางนะ คันนี้นะคะ จอทัชสกรีนนะคะ ตรงข้างหน้านี้ตกแต่งลายไม้มาด้วย ให้ความพรีเมียมมามากเลยนะคะ คันนี้เข้าศูนย์บริการตลอดนะคะ สามารถเช็คได้เลยนะคะ คันนี้เข้าศูนย์บริการตลอดเช็คได้นะคะ สภาพของโครงสร้างเดิมๆนะคะ สีเดิมๆเลย ไม่มีการทำสีอะไรทั้งนั้นนะคะ โครงสร้างเดิมๆให้มาแบบนี้รถสวยมากนะคะ ด้านหลังของตัวรถได้เซ็นเซอร์มา 2 จุด คันนี้ได้เซ็นเซอร์หลังมา 2 จุดนะคะ Accord นะคะ ทุกอย่างยังเป็นโครงสร้างเดิม ถือว่าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารอีกคันหนึ่งนะคะ ที่น่าใช้งานมาก แล้วราคาดีด้วยนะ คันนี้นะคะเป็นน้ำมันเบนซินธรรมดานะคะ ยังไม่ถึงขั้นเป็นรุ่นไฮบริดนะคะ รุ่นไฮบริดเราก็มีให้ แต่วันนี้นะคะนำเสนอจะเป็นรุ่นน้ำมันเบนซินธรรมดานะคะ ด้านในนะคะฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มานะคะ push start มาให้พร้อมเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ให้ดูด้านใน น่าใช้จริงนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ Honda Accord คันนี้แจ้งเกได้นะคะ มาดูรถตัวจริงได้ คันนี้เลขไมล์85,000 เท่านั้นนะคะ ราคา 629,000 บาทนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 รุ่น 2.0 EL นะคะสำหรับ Accord คันนี้นะคะ ใครชอบแจ้งเกได้เลยนะคะ ยังว่างอยู่ด้วย รถโครงสร้างเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆมี warranty ให้ด้วยนะคะ สนใจแจ้งเกได้เลยนะคะ มาดูคันนี้กันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Honda Civic เป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะคะ คันนี้ก็น่าสนใจนะคะ คันนี้เป็นรถโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ รถโฉมใหม่ รถปี 2022 ไมล์การใช้งานแค่ 50,000 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ Honda Civic 1.5 Turbo คันนี้นะคะ เป็นรุ่น EL เช่นกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 710,000ถ้วน เลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 50,000 เท่านั้นนะคะ น่าสนใจมากเพราะหนึ่งเป็นรถปีใหม่นะคะ เขาออกแบบมาด้านในนะเก๋ให้รู้สึกว่าให้ความคลาสสิกมานะคะ ใครชอบแจ้งเก๋ได้เลยรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะคะ มาดูกันนะคะ คันนี้นะคะโคมไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์มานะคะ นี่เลย ทุกอย่างให้โครงสร้างเดิม ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆสีสวยด้วยนะคะคันนี้สีเทาดำให้มานะคะ ใครชอบนะคะ แจ้งเกได้เลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 นะคะคันนี้เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเป็นรุ่น EL ด้วยนะคะ ราคา 710,000 เท่านั้นนะคะ โครงสร้างเดิมๆให้มานี่ สภาพของโครงสร้างรถนะคะ ให้ดูชัดๆ ส่วนตัวล้อนะคะ ล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทุกอย่างนะ ไม่มีปรับเปลี่ยนใดๆแน่นอนนะคะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำมานะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเทาดำนะคะ สีเทาดำสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นี่ที่เก็บบอกว่าให้อารมณ์แบบความคลาสสิกออกแบบมาดีมากนะคะ ให้อารมณ์แบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะคะ ด้านในนะคะ ตกแต่งมาดีมากเลยนะคะ จอ touchscreen นะคะแอร์ออโต้มาให้พร้อมเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ เบาะหนังสีเทาดูแลความสะอาดดีมากนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านกลางเขากว้างขวางมากเลยนะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะคะ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่ง ได้เครื่องยนต์เทอร์โบไปใช้งานด้วยนะคะ ใครชอบนะคะ Honda Civic 1.5 Turbo รุ่น EL คันนี้นะคะ ราคา 710,000ถ้วนนะคะ ด้านหลังตัวรถให้ความสปอร์ตมาด้วยนะคะ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตมาเลยนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังมีให้พร้อมเลยนะคะ ใครชอบคันนี้แจ้งเกได้เลยนะคะ ยังว่างอยู่เลขไมล์การใช้งานแค่ 50,000 เองนะคะไมล์การใช้งานคันนี้แค่ 50,000 สุดคุ้มเลย รถปี 2022 ด้วยนะคะ ด้านในของตัวรถนี่เก๋ให้ดูคอนโซลหน้า คอนโซลหน้าให้อารมณ์แบบอารมณ์คลาสสิกมากนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มาให้พร้อมนะคะ จอ touch screen มาให้พร้อมเลย กล้องถอยหลังก็มีให้นะ แล้วก็ได้แอร์ออโต้มานะคะ คอนโซลด้านกลางมีที่วางแก้ว 2 จุด ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ เบาะหนังสีเทาคันนี้สวยสุดคุ้มเลยนะคะ สีเทาดำสวยมาก ใครชอบนะคะ แจ้งเกตได้เลยนะคะ รถยังว่างอยู่นะคะ คันนี้รถยังว่างอยู่ Honda Civic 1.5 Turbo รุ่น EL คันนี้นะคะ รถปี 2022 ไมล์การใช้งาน 50,000 ราคา 710,000 เท่านั้นนะคะ ใครชอบแจ้งเกตได้เลยนะคะ ทักมาด้านเบอร์โทรด้านบนด้านล่างได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับ Honda อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Civic นะคะ Honda Civic คันนี้เป็นรุ่น FC นะคะ 1.8 EL โอ้โห มีการปรับราคาลงด้วยนะ คันนี้นะคะจากราคาเดิมนะคะ ขายอยู่ที่ 599,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ 579,000 บาทเองนะคะ ใครชอบนะคะรุ่น FC นะคะ คันนี้ 1.8 FC นะคะ เป็นรุ่น 1.8 EL นะจ๊ะ ใครชอบแจ้งเกตได้เลยนะคะ คันนี้ได้รถปี 2020 ด้วย ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 120,000 เท่านั้นนะคะ โครงสร้างให้มาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ โคมไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์มานะคะ โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆให้ดูแบบนี้เลยนะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆเลย ฝากระโปรงหน้ารถนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใด ๆนะคะ สันเหลี่ยมให้มาคมๆแบบนี้ แล้วก็กระจกนะคะ กระจกรอบคันเป็นของ Honda เดิมจากโรงงานทุกคันทุกบานนะคะ ใครชอบแจ้งเกได้เลยรุ่น FC นะคะ ส่วนตัวแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ถ้ายางนะคะ ยางเก่าเดี๋ยวเกเปลี่ยนให้ เปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีสลับสีดำตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวนะ คันนี้ถือว่าออปชั่นฟังก์ชันต่างๆนะคะ ให้มาจัดเต็มนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ คุมโทนด้วยสีดำเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ให้ความพรีเมียมมาก ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ คันนี้จาก 509,000นะคะ 599,000 เหลือแค่ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ ให้ดูสภาพโครงสร้างรถเดิมๆ นี่ห้องผู้โดยสารเบาะใหญ่นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ ด้านในใครสนใจนะคะ Honda Civic FC คันนี้ 1.8 EL นะคะ ปี 2020 ด้วย ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ราคาสุดพิเศษแค่ 579,000 บาทนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ จัดแบบฟรีดาวน์นะคะ ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นกลมๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครชอบ Honda Civic นะคะ มีความเท่แน่นอน ให้อารมณ์แบบความเท่สปอร์ตสปอร์ตนะคะ ใครชอบคันนี้แจ้งเกได้เลยนะคะ ราคาพิเศษมากนะคะ ด้านในฝั่งคนขับนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มาให้ จอ touchscreen แอร์ออโต้มาให้พร้อมเลยนะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะคะ คุ้มค่ามากแน่นอนนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ รุ่น EL จะได้เป็นเบาะหนังสีดำมานะคะ ใครชอบแจ้งเกได้ มาชมรถตัวจริงได้นะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มาชมรถตัวจริงได้ มีโปรโมชั่นให้เยอะเลยนะคะ ท่านไหนสนใจคันไหนสามารถแจ้งเก๋ระบุได้เลยนะคะ ทั้ง 3 คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆนะคะ มี warranty ให้ด้วย แล้วอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เรายังมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้น 2.79 เท่านั้นนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ แจ้งเกได้เลยนะคะ แวะมาหาเกได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถ้าสนใจก็รีบโทรหาเกได้เลย รถ 3 คันรอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกจะมารีวิวรถสวยๆ รถโครงสร้างเดิมๆ ราคาพิเศษคันไหนอีก ฝากกดติดตามเก็บไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ